ไผ่บงหวาน หวานกรอบครับ เดี๋ยวเรามาแกะทานนะครับด้วยกันนะครับว่ามันหวานกรอบแค่ไหนครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามครับพบกับผมนะครับวิถีไทยบ้านคนบ้านนาชีววิถีเกษตรพอเพียงครับ กับการปลูกไผ่ครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นไผ่อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ มันคือไผ่บงหวานนะครับ ไผ่บงหวานนะครับเป็นไผ่ที่ทานสดได้นะครับ กรอบหวานนะครับ ไม่ต้องต้มก็ทานได้นะครับ เป็นไผ่ที่ไม่ใหญ่นะครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ ปลูกง่ายนะครับขอให้มีน้ำนะครับมีน้ำมีปุ๋ยให้นะครับ ก็จะโตดีแล้วก็ออกหน่อ ได้ ตลอดทั้งปีนะครับถ้ามีน้ำนะครับผม ไผ่บงหวานนะครับสามารถกินสดได้นะครับ เอาไปทำ อาหารประกอบอาหารได้หลายชนิดนะครับ ต้มแกงผัดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ นำไป ตำนะครับตำส้มตำนะครับได้ด้วยนะครับ จะกรอบหวานนะครับ ไม่ต้องต้มนะครับ ต้มก็อร่อยนะครับ เป็นไผ่หวานนะครับไผ่บงหวานนั่นเองนะครับ ต้นเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ดูแลง่ายนะครับ วันนี้ครับจะ พามาเก็บหน่อไม้นะครับ มาทานหน่อไม้นะครับมาดูหน่อไม้ ที่สามารถกินสดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บแล้วก็ จะทานให้ดูนะครับ เข้าป่าไผ่นะครับไผ่บงหวานครับ ต้นจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ กับออกหน่อแล้วครับนั้นครับ เดี๋ยวเราเก็บให้ดูเลยครับ ขายได้ราคาดีครับ เพราะว่ามันกินสดได้นะครับไม่ต้องต้มนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะนะครับแล้วก็ทานให้ดูเลยนะครับว่า มันกรอบหวานอร่อยนะครับจริงๆครับผม ไผ่บงหวานนะครับ การขยายพันธุ์นะครับ ก็ขุดเหง้านะครับ ขุดเหง้า แล้วก็ตอนกิ่งนะครับผม ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ เหมือนไผ่กิมซุ่งนะครับ แต่ไผ่กิมซุ่งจะใหญ่นะครับ หน่อเขาจะใหญ่มากนะครับ ไผ่บงหวานนะครับ กรอบหวานนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปเก็บนะครับ กอไผ่ที่ กำลังออก หลายหน่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เราให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ เราก็จะเก็บ หน่อไม้ได้ตลอดทั้งปีครับ นี่ครับ สางกิ่งนะครับ ตกแต่งกิ่งนะครับ ให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ แล้วก็ใช้ ฟางคลุมนะครับผม หน่อเขาก็จะออกดีมากเลยครับ เดี๋ยวเรา มาดูนะครับหน่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำครับหน่อเขาก็จะใหญ่นะครับ ไผ่บงหวานนะครับ กินสดได้ ทานสดได้นะครับ มาแล้วครับ หวานกรอบ ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกครับ ออกแล้วครับ 2 หน่อครับผม นี่ครับ รสชาติเขาจะกรอบนะครับ หวานนะครับ ไม่ต้องต้มก็ได้นะครับ ต้มก็ดีนะครับ เอาไปยำ เอาไปผัด กะเพราใส่ไก่ อร่อยมากครับ เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ทานให้ดูเลยนะครับ ว่ามันกรอบหวานนะครับ จริงหรือเปล่านะครับ กำลังออกเยอะเลยครับตอนนี้ครับ ไผ่บงหวาน หวานกรอบครับ เดี๋ยวเรามาแกะทานนะครับด้วยกันนะครับว่ามันหวานกรอบแค่ไหนครับผม ไผ่บงหวานนะครับ กินสดได้นะครับ ในช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็วิธีการปลูกไผ่บงหวานนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับการปลูกไผ่นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ กับวิถีไทบ้านคนบ้านนาชีววิถีเกษตรพอเพียงครับ กับการปลูกไผ่บงหวานครับ สวัสดีครับ